สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Pet Care on Air ดูแลสัตว์เลี้ยงด้วยความห่วงใย
Pet Care on Air ใส่ใจจากสัตวแพทย์จุฬาค่ะ
ครับ เราทั้งคู่นะครับ คุณหมอกวางและผมอาจารย์โอม จะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับ ช่วงเวลาดีๆ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงโดยประมาณครับผมทางสถานีวิทยุจุฬา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์แห่งนี้ครับ
ค่ะ และคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ทาง YouTube Channel ช่อง ซี ยู Radio ค่ะ
ครับ รายการนี้ก็เกิดจากความร่วมมือกันครับของฝ่ายงานประชาสัมพันธ์ คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกันกับสถานีวิทยุจุฬาครับผม
ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ รายการของเรายังมีผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อาหารสัตว์เลี้ยงเกรดพรีเมียม มองชู รู้ใจเขาเข้าใจคุณด้วยค่ะ
ครับ เราทั้งสองคนจะมานั่งคุยกันนะมาถกเถียงกันบ้าง
ค่ะ
มีการเสริมกันบ้างแย้งกันบ้าง
ค่ะ
เราจะมาคุยกันเอาสาระความรู้ต่างๆ
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับการดูแลสัตว์เลี้ยง เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่หลายๆคนฝากคำถามมาทาง YouTube Channel นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราจะดึงประเด็นเหล่านั้นมานั่งคุยกัน มาไขข้อข้องใจ
ค่ะ ค่ะ
มาทำให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจง่ายๆนะครับ
ค่ะ
โดยใช้คำที่แบบไม่โหดไม่ยากเกินไปเน้นคำว่าไม่โหด
ค่ะ ไม่โหดเลย
นะ ตามสโลแกนของรายการของเราก็คือให้สาระให้ความรู้
ที่ฟังดูแบบสบายๆค่ะ
ครับผม วันนี้เนี่ยก็มีคำถามมาอีกนะครับก่อนหน้านั้นเราเคยคุยกันเรื่องทองแดงไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมีมีคำถามจากใน YouTube ที่ที่ฝากส่งมาที่คุณหมอกวางสรุปมาให้อ่า
ค่ะโอ้โฮ
นะก็วันก่อนที่คุณหมอกวางพูดไงว่าเอ๊ะมีคำถามเรื่องทองแดงอีกแล้ว
ใช่ จำไม่ได้เลยนะคะเนี่ยว่าลิงก์ไหน <chuckles> ค่ะ
<laughs> เพราะมันเยอะเพราะมันหลายร้อยตอนแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นอีพี
อืม
ที่น่าจะเป็นพันแล้วมั้ง
อืม หลายร้อยตอนนะคะ แล้วก็ โอ้โฮ เป็นล้านไลก์เลยนะคะ
<laughs> เป็นล้านไร่เลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ วันนี้เป็นเรื่องของอัณฑะทองแดง
นะอัณฑะทองแดงคือหรือว่าภาวะทองแดงหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยสุนัขเป็นทองแดง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาอะไรยังไงจะต้องดูแลอะไรยังไงบ้างคือคือประเด็นคือปัญหาเรื่องทองแดงเนี่ย
ค่ะ
ถามว่าเจอได้บ่อยไหมอาจจะเจอได้ไม่ได้เยอะ
ค่ะ
นะครับหลักลักษณะที่เห็นชัดๆก็คือว่าไข่ใช้คำว่าไข่ได้ไหมอะ
เอาพูดง่ายๆเลย
เนาะไข่ไม่ลงมาในถุงอัณฑะ
ได้ ค่ะ
นะโดยปกติแล้วเนี่ยสุนัขก็จะมีอัณฑะสองข้างนะดูลักษณะท่าทาง
ค่ะ ค่ะ
ห้อยตองแต่งทางด้านท้ายนะ
ใช่ค่ะไม่ใช่เฉพาะสุนัขนะคะ ในคน ในคนก็ต้องมีอัณฑะสองข้างแมวด้วย
แมวด้วย แมวด้วย
ถูกต้องค่ะ
ยกเว้นสัตว์บางชนิดที่อัณฑะอยู่ในช่องท้องเช่นในไก่นะให้ความรู้ด้วยเนี่ยจริงๆตอนนี้อยากจะไปเป็นเกร็ดความรู้นะ
ใช่โอ้ โอ้โห ค่ะ
แต่ว่าไม่ทันแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสรุปเป็นเกร็ดความรู้ตอนหลังได้
ใช่นะโอเคก็ก็ถามคำถามมาว่าเอ๊ะมีปัญหาเหล่าเหล่านี้มีปัญหาเรื่องทองแดงจะทำยังไงจะต้องป้องกันต้องแก้ไขหรือจะดำเนินการอย่างไรจะปล่อยทิ้งเอาไว้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์โอมเชื่อไหมว่าหนูอะทำโรงพยาบาลสัตว์ใช่ไหมคะ ก็จะมีบางคนไม่ทราบว่าทองแดงคืออะไร
อืม
เขาไม่ทราบเลยนะว่าทองแดงคืออะไร
บางคนก็บอก ทองแดงไม่ใช่สำเนียง
ใช่ ไม่ ไม่ใช่สำเนียงทองแดงค่ะแต่
<laughs> ทองแดงไม่ใช่ขนม
ใช่ อยากให้อาจารย์โอมช่วยสรุปให้ฟังหน่อย
โอ้โห
โอ้ยากเลยเปิดโพยเลย
ช่วยสรุปเลยทองแดงต้องเปิดนิดนึงเลยไม่จริงๆแล้วคือปัญหาเรื่องทองแดงอ่ะโอเคงั้นแกล้งบอกมองไม่อ่านก่อน
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทองแดงก็คือการที่
เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลย
การที่ภาวะที่ลูกอัณฑะ
ค่ะ
ไม่ลงมาในถุงอัณฑะ
ค่ะ
โดยปกติแล้วจริงๆแล้วตอนเป็นตัวอ่อนนะเหมือนตอนเป็น
ค่ะ
เอ็มบริโอ
โอ้โห
เนี่ย ตัวอัณฑะหรือว่าตัวระบบสืบพันธุ์ต่างๆจะอยู่ในช่องท้องในลำตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมันเริ่มเจริญเติบโตขึ้นนะครับมันก็จะมีการเคลื่อน
ค่ะ
จากในช่องท้องผ่านถุงด้านข้างของผ่านช่องทางด้านข้างของขาหนีบที่เรียกว่าช่องขาหนีบหรือ
ค่ะ
inguinal canal
ค่ะ
ครับต่อออกมาแล้วก็ออกมาอยู่ที่ถุงอัณฑะ
ค่ะลงมาอยู่ในถุงอัณฑะสองข้าง
นะครับ ในสภาพปกติ
อืม
อัณฑะจะต้องลงมาอยู่ในถุงอัณฑะในตั้งแต่ตั้งแต่แรกเกิดเลยหรือหลังจากนั้นไม่เกินหกเดือน
ใช่ ค่ะ ในหมา แต่ถ้าในแมวให้ถึงแปดเดือนได้
นะฮะ ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นในในสุนัขกับในแมวเนี่ยมีโอกาสเกิดภาวะทองแดงได้ทั้งหมดจริงๆจะไม่ใช่แค่ในสุนัขแมวนะในคนก็มีโอกาสเป็นไปได้
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ
แต่เราจะไม่คุยกันในคนเพราะเราเป็น
ใช่เพราะว่า Pet Care on Air นั่นเอง
<laughs> ไม่ใช่ Human Care on Air
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกกันถึงเรื่องอัณฑะทองแดงค่ะ
<laughs> ครับ
ว่าพบในหมาหรือในแมวได้มากกว่ากัน
ครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าในสุนัขเนี่ยเราเจอได้เยอะ
อืม ค่ะ ใช่
เจอได้เยอะกว่าในแมวมากๆเลยแล้วจริงๆแล้วต้องบอกว่าข้างซ้ายกับข้างขวาก็มีมีอัตราการไม่ลงถุงแตกต่างกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ มักจะเจออัณฑะไม่ลงถุงในข้างขวามากกว่า
ข้างขวามากกว่า
ค่ะ นอกจากนั้นยังเจอไม่ลงถุงแล้วไปไหนอะอาจารย์โอม
มีมีโอกาสสองทางนะคือยังค้างอยู่ในช่องท้อง
ค่ะ ค่ะ
หรือค่อยๆเคลื่อนที่ออกมาแล้วแต่อยู่อยู่ติดอยู่ตรงที่ช่องขาหนีบ
อืม ก็คืออยู่ที่บริเวณขาหนีบหรืออยู่ในช่องท้องอยู่เลยนะคะแต่ส่วนมากจะพบเจออยู่ที่
อ่าใช่แล้ว ขาหนีบ
ถูกต้องค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องการเกิดภาวะของทองแดงในสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมันมีโอกาสคือคือต้องบอกว่าหน้าที่ของอัณฑะคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
อัณฑะคือสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สร้างฮอร์โมนนะครับจะสังเกตจะสังเกตว่าส่วนใหญ่ต้องใช้คำว่าส่วนใหญ่นะครับสุนัขตัวผู้ก็จะมีความก้าวร้าวมากกว่าเพราะ
ค่ะ ใช่
มีฮอร์โมนเพศผู้ที่สร้างมาจากตัวอัณฑะ
ค่ะ
ได้สูงกว่าซึ่งฮอร์โมนเพศผู้เหล่านี้มันก็จะส่งให้เห็นถึงความก้าวร้าวความ
อืม
ความเป็นผู้นำความเป็นความจะใช้คำว่าความกลางได้ไหม
อืม ความกร่าง ความกำหนัด ความอยากเที่ยว
ความก๋า ใช่ไหม
ความก๋ากั่น
กากันกากันนี่เป็นตัวอะไรดีเป็นแมวเป็นแมวเป็นหมานะเออลักษณะแบบนั้นแหละที่ที่ก็จะมีความความเป็นเป็นตัวผู้เป็นจ่าฝูงเป็นอะไรมากกว่าก็อาจจะมีความก้าวร้าวกัดกับชาวบ้าน
ก๋ากั่นเลย เป็นแมว ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าหมาตัวผู้กัดกันมากกว่าหมาตัวเมีย
ใช่ถูกต้องเลย
แต่ไม่ได้หมายความว่าตัวเมียจะไม่กัดกันไม่ทะเลาะกันนะเพราะแมวที่บ้านเนี่ยตัวเมียตีกันตลอด
ใช่ค่ะ อืม แล้วแต่ลักษณะนิสัยด้วย
แย่งเจ้าของ แย่งเจ้าของ
อ๋อ หมายถึงว่าหวงเจ้าของเหรอคะอาจารย์โอ
ไม่ไปเจ้าของไปทั้งคืน
<chuckles> แหม <chuckles> ขำเลยนะคะอืม
<laughs> ขำเลยอ่า
โอเค
ก็อุบัติการณ์การเกิด
ค่ะ
การเกิดปัญหาเรื่องทองแดงในสุนัขกับในแมวเนี่ยมันแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ อย่างที่เราบอกไปแล้ว
สุนัขกับแมวเนี่ยเกิดมากกว่ากันนะครับคุณหมอ
หมาเกิดมากกว่า
มีโอกาสเกิดได้เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะแต่ในแมวเนี่ยประมาณแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างมากเนอะเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวถุงอัณฑะแล้วก็ลูกอัณฑะของสุนัขกับแมวเนี่ยขนาดมันแตกต่างกันด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
นะแล้วก็ช่องตรงด้านขาหนีบกับกับช่วงท้ายของเชิงกรานมันอาจจะเทียบกันในสุนัขพันธุ์ตัวตัวโตขึ้นตัวตัวใหญ่กับตัวเล็กอาจจะมีความแตกต่างกันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็มักจะพบในสุนัขพันธุ์เล็กมากกว่า
อ่าจะบอกว่าสุนัขพันธุ์เล็กสุนัขพันธุ์ที่เจอปัญหาเรื่องทองแดงได้บ่อยๆมีอะไรบ้างคุณหมอกวาง
ด้วยอืม โอ้โฮง่าย ๆ สุดเลยชิวาวา
พันธุ์เล็กๆชิวาว่า
พุดเดิ้ลนะคะ
พุดเดิล
พวกปอมเมอเรเนียน Yorkshire Terrier พวกเล็ก
ปอมเมอเร เนียน
ๆ ต่าง ๆ เนี่ยเจอบ่อยเลย
เป็นสุนัขตุ๊กตาทั้งนั้นเลยที่อุ้มไปไหนมาไหนได้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางคนเขาก็จะใช้วิธีไงว่าว่าตอนที่เขาลูกสุนัขเกิดมาใหม่ๆเนี่ยพอดูเสร็จแล้วเอ๊ยยังไม่มีอัณฑะเขาพยายามไปรีดรีดตรงช่องตรงขาหนีบ
ค่ะ ช่วยรีดเขา
เป็นการกระตุ้นให้ให้มันเคลื่อนมาซึ่งอาจจะได้ผลบ้าง
อืม ค่ะ อืม
มากไม่มากน้อยแต่ก็เป็นเป็นความรู้สึกว่าโอเคได้กระตุ้นให้เข้ามา
เป็นความรู้สึกของเจ้าของ
เนาะ
ค่ะ บางคนก็ชอบเหลือเกินมีไข่ใบเดียวน่ารัก
ตรงไหนอะ
อืม บางคนเขาชอบอาจารย์โอม
หรอ
ใช่ค่ะ
ชอบไข่ใบเดียวไม่เบิ้ล
น้องมีไข่ใบเดียวหรือไม่ก็ อุ๊ย น้องไม่มีไข่เลย
กลายเป็นดูน่ารักดีเหรอ
อา ใช่ค่ะ บางคนเขาชอบแบบนั้น
เหรอกลายเป็นว่าเอ๊ะผมกลับมองว่ามีไข่จะดูดีกว่านะ
นะคะ ใช่ <chuckles> อันนี้ แหม เป็นความชอบส่วนบุคคลอีกแล้วนะคะอืม
อ่ะ
แต่เอาเป็นว่ามันคือความผิดปกตินะอา
มาดูถึง อ่ะโอเคพอพอพูดถึงความผิดปกตินี้แล้วเราดูว่าสาเหตุของทองแดงเกิดจากอะไร
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ สาเหตุความจริงแล้วหลัก ๆ เลยง่ายสุดเลย พูดง่าย ๆ เลยว่าเกิดจากพันธุกรรม
genetic
ใช่ค่ะ เป็นลักษณะการส่ง
sex link sex gene นะนะอืม
ต่อ ค่ะ ยีนด้อยที่ส่งต่อจากพ่อแม่มาสู่ลูก พอพูดอย่างงี้แล้วอาจารย์โอม ถ้ามีหมาเป็นทองแดงควรให้ผสมพันธุ์ไหมอะ?
นี่ไงตรงนี้ไงเพราะบอกว่าพอเป็นยีนด้อยที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมไปยังลูกแล้วเนี่ยเอ่อต้องบอกว่ายีนด้อยอาจจะพอมีลูกไม่ได้หมายความว่าลูกทุกตัวจะต้องเป็นแบบนั้นแต่ว่ามีความเสี่ยงในการเกิดถ้าเกิดเราทราบอยู่แล้วว่าสุนัข
ค่ะ ค่ะ ตัวพ่อตัวเนี้ย
ตัวพ่อตัวแม่ตัวนี้มีไม่ตัวแม่ไม่มี
ตัวแม่ไม่มี
ตัวพ่อพ่อพันธุ์สุนัขตัวนี้มีปัญหาเรื่องทองแดงมาก่อนแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ว ความความเหมาะสมของการที่จะให้ผสมพันธุ์เพื่อให้สืบทอดลูกหลานต่อไปเนี่ยมันมันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
นะครับปัญหาอันนึงคือคือถ้าไม่ได้หมายความว่าลูกทุกตัวของสุนัขตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องทองแดงแต่ประเด็นคือมีโอกาสที่จะถ่ายทอดแล้วก็ขยายความเป็นทองแดงความผิดปกติตรงนี้ไปให้ลูกหลานต่อซึ่งมันก็เป็นลักษณะที่ไม่ดี
จะเป็นทองแดงค่ะ อืม ถูกต้องค่ะหลาย
นะ
ๆ ท่านสงสัยแล้ว อ้าว เป็นทองแดงมีไข่ใบเดียว บางทีไข่หายไปเลย สอง ใบ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าในวันนี้เราจะใช้อัณฑะเนี่ยแทนคำว่าไข่
นะ
เพื่อให้มันง่าย ๆ ตามสไตล์ของสโลแกนรายการของเรา
อ่าเพราะว่าบางทีพูดอัณฑะทุกครั้งก็โอ้เป็นพิธีการเป็นเป็นทางการนะไข่เลยแล้วกัน
อ่า ใช่ใช่ค่ะถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะไม่โดนไม่โดนกบเซ็นเซอร์นะ
ไม่โดน ไม่โดน อันนี้เราพูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าชื่อย่อเป็นแบบนี้นะคะ
<laughs> อ้าว อ่าโอเค
จะแตกต่างกับรังไข่ในเพศเมียเนาะ
อ่าครับผม
เอาเป็นว่าเจ้าของหลาย ๆ ท่านสงสัยแล้ว เมื่อสักครู่อาจารย์โอมบอกว่าอัณฑะทองแดงถ่ายทอดไปทางพันธุกรรมได้ แล้วสัตว์ที่เป็นอัณฑะทองแดงท้องได้เหรอคะ ทำคนอื่นเขาท้องได้เหรอคะ
อ่าต้องบอกว่าอันนี้อันนี้สำคัญเลยนะเพราะหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่า
อ่า ค่ะ
สุนัขตัวนี้เนี่ยลูกอัณฑะไม่ลงมาในถุงอัณฑะเลยทั้งสองทั้งทั้งสองใบเลยไข่อยู่ในช่องท้องหมดทั้งสองใบเลย
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วไม่เป็นไรหรอกปล่อยให้ผสมพันธุ์ก็ไม่เป็นไรแต่จะบอกว่า
ค่ะ
ปัญหาสุนัขที่มีปัญหาเรื่องทองแดงเนี่ย อาจจะมีเซลล์สืบพันธุ์ได้น้อยกว่าปกติแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้สร้าง
ใช่ ใช่ ไม่ได้หมายความว่าไม่มี
มีโอกาสสร้างได้มีโอกาสมีได้แล้วก็มีปัญหามีฮอร์โมนได้เป็นปกติเพราะฉะนั้นสุนัขก็ยังมีความอยากที่จะผสมพันธุ์ได้เหมือนเดิมตามช่วงเวลาตามถึงเมื่อเวลาถึงวัยหนุ่มของเขาเขาก็อยากจะผสมพันธุ์
ค่ะ ใช่ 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 สำหรับในแมวก็ยังมีพฤติกรรมฉี่พ่นสเปรย์ตามที่ต่างๆสร้างอาณาเขต
อ่าใช่ใช่ครับ อันนี้เกิดจากเรื่องฮอร์โมนอย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วว่าพอฮอร์โมนเพศผู้หรือเทสโทสเตอโรนที่ถูกสร้างขึ้นจากอัณฑะเนี่ยเอ่อมันก็มีความส่งผลให้เกิดความก้าวร้าวความความซ่าของตัวผู้
ค่ะ อืม ค่ะ
ความอยากจะแสดงอาณาเขตว่านี่คือถิ่นของเราเราเป็นเจ้าถิ่นอยู่ในนี้นะ
ค่ะ
นะครับก็จะไม่ยอมให้ตัวอื่นมาก็จะแบบก้าวร้าวจะทะเลาะกับชาวบ้านเขาก็ได้หรือถ้าอย่างที่ในแมวก็ไปสเปรย์ไปฉี่
ค่ะ ค่ะ
พ่นตามบริเวณโซฟาตามพื้นตามผนังต่างๆเพื่อจะแสดงให้รู้ว่านี่บริเวณที่มีกลิ่นตรงนี้คือที่ของเขา
ค่ะ
นะ
มีคำถามมาอีกแล้วอาจารย์โอม โอ้โห เด้งกันมาใหญ่เลยนะคะเนี่ยคำถามเนี่ย
ดึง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 เลยเนี่ยลืมอ่านไม่ทันเลยนะเนี่ย
ตึ้งดึงเลย ถูกต้องค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับหรือเปล่าเนี่ย
<chuckles> คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมขา นะคะเขาก็มีคำถามมาอีกแล้วค่ะ
<laughs>
อาจารย์โอมว่า อ้าว แล้วถ่ายทอดลักษณะที่ไม่ดีเนี่ย มันคืออะไรล่ะ ลักษณะที่ไม่ดีที่ถ่ายทอดไปด้วยความเป็นทองแดง เดี๋ยวเราจะไปพูดกันว่าทองแดงมีข้อเสียอะไรที่ต้องระวัง
อ่าครับผมครับ
อืม
มามามองถึงถึง
ยังไม่บอกด้วย
การการวินิจฉัยกันไหมเนอะการวินิจฉัยว่าคือคืออย่างที่บอกว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่าสุนัขเป็นทองแดง
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
อันที่เห็นง่ายที่สุดเลยคือ
ดูว่าอัณฑะลงที่ถุงอัณฑะสองสองใบหรือเปล่า
อืม
ทั้งหมาและแมวนะคะทีนี้บางอืม
เพราะเพราะโดยปกติโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะตั้งแต่
ค่ะ
สี่ห้า สัปดาห์แรกก็จะเริ่มลงถุงแล้วเนอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเราจะให้โอกาสเขาค่ะ ในหมาดูที่ หก เดือนว่าลงหรือยัง
ครับ
แต่ถ้าในแมวให้โอกาสถึง แปดเดือน
ยาวขึ้นไปนิดนึง
ถ้าตราบใดก็ตามที่ หก เดือนในหมาและ แปด เดือนในแมว อัณฑะยังไม่ลงมาทั้งสองถุง แสดงว่าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเกิดภาวะ
มีความเสี่ยงสูงแล้ว
เป็นทองแดง
อ่าอาจจะอาจจะไม่ใช่แค่ความเสี่ยงแล้วอาจจะสรุปได้ว่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องทองแดงแล้วเพราะว่าถ้าระยะเวลาเกินกว่านั้นแล้วเนี่ยการเจริญเจริญเติบโตของร่างกาย
อืม ค่ะ อืมถูกต้อง ค่ะ
ท่อช่องต่างๆก็จะเริ่มใกล้ชิดขึ้นเพราะโอกาสที่จะหลุดออกมายิ่งยากเข้าไปใหญ่แล้ว
ค่ะ ถูกต้องทีนี้พอตรวจวินิจฉัยแล้วว่าเป็น
นะครับ
ทีนี้ต้องดูแล้วว่าเป็นกี่ข้างนะคะ แล้วอีกข้างอยู่ที่ไหน
สิ่งแรกคือ ให้คุณหมอวินิจฉัยดูก่อนอ่ะอันแรกเราอาจจะดูจากที่บ้านเลยว่ามีหรือเปล่ามีข้างเดียวหรือไม่มีเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าไม่มีเลยเนี่ยโอเคยืนยันได้แล้วไม่ใช่หมาเรายังเด็กแหละ
ชัดเจนแล้ว ค่ะ
หมาขวบกว่าแล้วเนี่ยขวบเนี่ยแล้วก็ยังมียังปัญหาตรงนี้อยู่นี่แสดงว่าผิดปกติแล้ว
โอ้โฮ ค่ะ
นะก็ก็ดูจากตัวเองคร่าวๆได้โอเคพอทราบปุ๊บคุณหมอพาไปให้คุณหมอดูคุณหมอก็จะตรวจเช็คดูว่าเอ
ค่ะ จะคลำตรวจ ค่ะ
โดยการคลำก่อนเลยนะเบื้องต้น
ค่ะคลำก่อนเลย
คลำดูว่าเจอหรือเปล่าคือบางครั้งเนี่ยอะ
ผิดค่ะอาจารย์โอม
ครับผิด
ดูก่อนค่ะ
ดูก่อน <laughs> โอเคต้องต้องมองก่อนนะดูก่อน
ใช่โอ้โฮตกใจหมดเลย ใช่ ต้องมองก่อนค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการคลำ
ค่ะ
คลำดูว่าเจอที่ส่วนโคนๆของถุงอัณฑะหรือเปล่าถึงใกล้ๆกับขาหนีบ
ค่ะ อืม
หรือเจออยู่ตรงช่องขาหนีบเลย
ค่ะ หรือถ้าหาไม่เจอจริงๆ อ่ะ มีแนวโน้มอยู่ในช่องท้อง
ครับ
หรือบางกรณีเป็นสุนัขจรจัดที่เราไปรับมาเลี้ยงอีกทีหนึ่ง
ครับ
อาจจะหลุดจากเจ้าของเก่าที่ทำหมันมาแล้ว ก็เลยไม่พบอัณฑะหรือเปล่าทีนี้ถ้าคลำไม่ได้
อ่า อ่า
หาไม่เจออยู่ในช่องท้องทั้งสองใบเลยหรือเปล่า เราจะวินิจฉัยฟันธงได้ยังไงอาจารย์โอม
การใช้อัลตราซาวด์เป็นวิธีการที่ค่อนข้างค่อนข้างแม่นยำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราจะดูภาพจากในช่องท้องโดยอาศัยคลื่นความถี่สะท้อนกลับมาซึ่งอาจจะต้องใช้ความความชำนาญของคุณหมอด้วยเพราะบางครั้งอวัยวะในช่องท้องที่เรามองไม่เห็นนะแต่เราเห็นแค่สีความเข้มต่างๆที่มันแตกต่างกันอาจจะบอกได้ยากถ้าเกิดว่าไม่ชำนาญแต่ว่าก็จะช่วย confirm ได้นะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ โดยเฉพาะอืม ถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งอัณฑะที่อยู่ในช่องท้องเนี่ย ไม่ได้ลงมาในถุงอัณฑะปกติเนี่ย จะมีขนาดเล็ก
อืม
มี texture ที่ soft
คล้ายกันกับเอาโครงสร้างอื่นๆในช่องท้อง
ใช่ ปกติอัณฑะเนี่ยจะมีลักษณะ firm นะคะ จะออกแข็งๆ นิ่มๆ เป็นลักษณะ firm อะ
ไม่แน่ใจ
ค่ะ อื้อหือ โอเคค่ะแต่ว่าถ้าอัณฑะที่ไม่ลงมาอยู่ในถุงอัณฑะเนี่ย
<laughs> ครับ
มักจะขนาดเล็กกว่าปกติ แล้วก็มักจะ soft นะคะ ก็คือ texture มันจะดูนิ่มๆหน่อย ดังนั้นเนี่ย แนะนำให้เป็นคุณหมอที่เป็น เอ่อเชี่ยวชาญทางด้านอัลตราซาวด์โดยตรงก็ได้หรือเป็นคุณหมอสูติกรรมโดยตรงก็ได้นะคะอืม
ทางด้านสู อ่านะครับอ่าใช่ใช่ ครับการตรวจฮอร์โมนจะช่วยได้บ้างไหมคุณหมอกวาง
ค่ะช่วยได้ค่ะ ช่วยเป็นการยืนยันเพิ่มเติมนะคะ ว่ามีอัณฑะค้างอยู่ที่ในช่องท้องจริงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปผ่าตัดเพื่อจัดการแก้ไข
เพราะเพราะบางทีการที่มองไม่เห็นว่ามีอัณฑะเข้าใจว่าทำหมันไปแล้วแต่มันมีการสร้างฮอร์โมนเพราะถ้าอัณฑะยังอยู่ในช่องท้องก็จะมีการสร้างฮอร์โมนพอสร้างฮอร์โมนเสร็จปุ๊บตัวการตรวจเทสโทสเตอโรนหรือว่าการตรวจไอตัว
ค่ะ ค่ะ
เอ เอ็ม เอชฮอร์โมนอีกตัวอีกกลุ่มหนึ่งก็สามารถบอกได้ว่ามันยังมีการเจริญเติบโตการการเจริญเติบโตของเซลล์ที่จะกลายเป็นสเปิร์มซึ่งเกิดจากอัณฑะได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะ เรื่องของการวินิจฉัยไปแล้ว หลายๆท่านถามว่าสัตว์เราเนี่ยมีภาวะทองแดงเนี่ยจะปล่อยทิ้งไว้ได้หรือเปล่า
ครับ ปล่อยทิ้งได้หรือเปล่าปล่อยทิ้ง
จะรักษาด้วยยาหรือต้องผ่าตัดทำหมันหรือต้องยังไง
บางคนบอกกินยา
อืม
ซึ่งกินยาก็ยังไม่นึกไม่ออกนะว่าจะทำให้อัณฑะมัน หายไปได้ยังไง
มันหายไปได้ไงแล้วอาจารย์โอมเชื่อไหมหลายท่านบอกว่ามันไม่มีอัณฑะมันฝ่อก็ดีแล้วไม่ต้องไปทำหมัน
ตรงนี้แหละที่ที่สำคัญเพราะหลายๆคนมองว่าการไม่พบอัณฑะหมายถึงอันฟะอันอันฟะอัณฑะมันฝ่อลงไป
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าอัณฑะมันไม่ได้เคลื่อนออกมาที่ถุงอัณฑะแต่มันอยู่ในช่องท้องปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นคือเวลาที่อายุเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันมีความเจริญที่ผิดปกติมันอาจจะเกิดเป็นลักษณะของเนื้องอกหรือมะเร็งของอัณฑะ
มันเป็นสิ่งที่อยู่ผิดที่ผิดตำแหน่งนะคะมันก็สามารถที่จะเกิดเป็นเนื้องอกอัณฑะได้อืม
ที่อยู่ในช่องท้อง ถูกต้องเพราะเพราะว่าต้องต้องเรียนว่าจะสังเกตอะลองสังเกตอัณฑะของสุนัข
ค่ะ
นะครับสุนัขบางครั้งเนี่ยถุงอัณฑะจะห้อยบางบางตัวนี่ก็จะหดเข้าไปใกล้ลำตัวคือต้องบอกว่าอุณหภูมิของร่างกายเนี่ยในช่องท้องเนี่ยมันสูงกว่าปกติมันสูงกว่าข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงหน้าหนาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อัณฑะอาจจะชิด ชิดลำตัวเพราะว่าตัวอัณฑะเนี่ยต้องการความอบอุ่นของของร่างกายเพื่อทำให้
ค่ะ
ตัวตัวการสร้างสเปิร์มเนี่ยมันเป็นปกติ
ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดอยู่ในช่องท้องตลอดอุณหภูมิมันสูงตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพของอุณหภูมิสภาพแวดล้อมมันผิดปกติไปแล้ว
อืม อืม ค่ะ
ความโอกาสที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดปัญหาอย่างที่บอกว่าเนื้องอกหรือว่ามะเร็งต่างๆมันมีโอกาสสูงมากทีเดียว
เนื้องอกหรือมะเร็ง ถูกต้องค่ะแล้วก็ถ้าปล่อยทิ้งไว้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกธรรมดาหรือว่าเป็นมะเร็งเนี่ยนะคะก็ส่งผลต่อร่างกายสัตว์อาจจะโตแล้วก็ไปเบียดอวัยวะภายในอื่น
นะ ถูกต้องเลยปัญหาคือถ้าเห็นที่ภายนอกถ้ามันเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งที่จากภายนอกที่เราเห็นเราโอเคเราตอบได้
ๆค่ะ บริเวณผิวหนังหรือต่อมน้ำเหลืองเลยเราเห็นได้นะ
พอเริ่มเห็นนิดนึงเราเริ่มตอบได้แล้วแต่ถ้าเป็นในช่องท้องเนี่ยกว่าที่คุณหมอจะวินิจฉัยได้กว่าที่จะทราบว่ามันมีปัญหาเรื่องมะเร็งอัณฑะ
ค่ะ อืม
ที่อยู่ในช่องท้องเนี่ย
ค่ะ
มันคือแสดงอาการ stage ท้ายๆแล้ว
อืม
มีอาการข้างเคียงอื่นตามมามีปัญหาเรื่องการ
ขับถ่าย
การขับถ่ายอะไรต่างๆด้วยซึ่งพอวินิจฉัยตอนนั้นแล้วก็บางทีอาจจะไม่ทัน
ใช่ค่ะและที่สำคัญกว่าจะไปถึงตอนนั้นเนี่ยมักจะพบในสุนัขและแมวที่สูงอายุแล้วดังนั้นเพื่อจะทำการผ่าตัดแก้ไขต้องมีการวางยาก็มีความเสี่ยงไปอีก
แก้ไข คือการแก้ไขปัญหาทองแดงที่เกิดขึ้นก็คือการผ่าตัดแล้วก็การเพื่อผ่าตัดเพื่อจะเอาอัณฑะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่อยู่ในที่ไม่ลงออกมาในถุงออกนั่นคือการทำหมันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำหมันในการผ่าตัดทำหมันสุนัขที่เป็นปัญหาเรื่องทองแดงเนี่ยจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงเพราะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยู่ข้างนอกเอ่ออยู่ในถุงอัณฑะก็อันเดียว
มีมีแผลเดียว
ลูกนึง ก็มีแผลก็ผ่าไปแล้วก็ที่เหลือก็ต้องไปหาในดูว่าอีกข้างอยู่ในช่องท้องหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดอยู่ในช่องท้องทั้งหมดเลยก็ต้องมานั่งดูแล้วว่ามันอยู่ที่จุดไหนซึ่งการการทำหมันก็คือการตัดปัญหาที่ไม่ให้มี
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม
คือเอาอัณฑะนั้นออกไปอ่ะไม่ให้มันส่งผลต่อต่อการเกิดมะเร็งเรื่องอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาเรื่องการเกิดมะเร็งของอัณฑะก็จะลดลงก็จะหายก็จะหมดไปไม่ใช่ลดลง
ใช่ ค่ะ
นะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือว่า การแก้ไขเรื่องเรื่องอัณฑะก็คือต้องการต้องทำหมันเพื่อที่จะเอาลูกอัณฑะนั้นออกไป
ค่ะ และนอกจากเรื่องมะเร็งหรือว่าเนื้องอกที่เรากล่าวถึงนะคะ
ครับ
อย่างที่อาจารย์โอมเกริ่นไปแล้วข้างต้นก็คืออัณฑะถึงแม้จะไม่ลงถุงแต่สามารถที่จะสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้นะคะ ดังนั้นมันก็จะมีไปมีปัญหาส่งผลต่อระบบต่อมลูกหมากอีก
อ่าครับใช่ใช่
นะคะทำให้ต่อมลูกหมากโต ทำให้เกิดเป็นฝีต่อมลูกหมาก เนื้องอกต่อมลูกหมากอะไรต่างๆนะคะ ดังนั้น ทำไว้ตั้งแต่แรก แก้ไขไว้ตั้งแต่ที่เราทราบนะคะ ก่อนที่เขาจะอายุมาก
ก็คือทางแก้ไขที่ดีที่สุดที่คิดว่าตอนนี้เหมาะสมที่สุดในณ
อืม ค่ะ ใช่
ณเวลานี้ก็คือถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องทองแดงก็คือทำหมันซะ
ค่ะ หลายๆท่าน
แล้วก็จะได้ไม่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปด้วยแล้วก็จะเป็นการป้องกันสุขภาพร่างกายเขาไม่ให้มันมีปัญหาอื่นตามมาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ หลายๆท่านถามว่าจะมีหลายแผลไหม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอัณฑะที่ค้างที่ไม่ได้ลงถุงเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหน
ครับ
ถ้าอยู่ที่บริเวณขาหนีบก็จะมีแผลเพิ่มที่บริเวณขาหนีบเพื่อที่จะเอาอัณฑะออก แต่ถ้าอยู่ในช่องท้องก็จะเป็นการผ่าทำหมันเหมือนตัวเมีย
อ่าครับ
นะคะ เพื่อที่จะไปหาอัณฑะในช่องท้องและตัดออก
ก็ ใช่จะบอกว่าปัญหาเรื่องแผลเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ว่าประประประเด็นสำคัญคือถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งเอาไว้แล้วจะเกิดปัญหาที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ในอนาคต
ใช่ ค่ะ อืม
แนะนำว่าทำมันซะจะดีกว่านะครับ
ถูกต้องค่ะ
นะโอเคเนอะก็ก็ต้องบอกว่าพอพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยวันนี้หลายๆคนก็คง อุ้มหมาน้อยแมวน้อยของเรามาดูแล้วว่าเอ๊ะมันมีอัณฑะครบหรือเปล่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าหลายๆคนเจอว่า
มีหรือเปล่านะ ค่ะ
เอ๊ะทำไมเจอข้างเดียว
เอ๊ะ เริ่มเครียดแล้ว
บางคนบอกเอ๊ะอุ้มมาเอ้าตัวนี้ไอ้ไอ้เจ้าตุ้มเม้งตุ้มเม้งมาปุ๊บเอ๊ะทำไมไม่มีไข่
บางคนเขย่าอย่าเลย
วิตกโหเครียดอย่าเลยไม่มีทำไมตัวนี้ไม่มีไข่เลย
ค่ะ
แม่บอกว่าทำหมันไปแล้ว
อ๋อ จบเลย
<laughs> ตอนไปแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ จบเลยค่ะอาจารย์โอม ก็สบายใจไปเลย
อ่ะ นะก็ดีก็ก็คืออย่างที่บอกครับว่าพยายามตรวจเช็คดูก่อนว่าสุนัขตัวผู้ของเราที่อายุเกินหกเดือนไปแล้วหรือแมวตัวผู้ที่บ้านที่อายุเกินแปดเดือนไปแล้วเนี่ยมีอัณฑะครบทั้งสองใบ
ค่ะ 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 ลงถุง
ลงถุงอัณฑะหรือเปล่า
อืม
นะครับถ้ามีก็หมดห่วงไปแต่ถ้าไม่มีก็คงจะต้องคิดกันนิดนึงแล้วว่าเราจะดำเนินการจะทำยังไงกันต่อปรึกษาสัตวแพทย์ใกล้บ้านนะครับคุณหมอจะให้คำแนะนำแล้วก็คือไม่ได้หมายความว่าพอไปหาคุณหมอปุ๊บต้องผ่าตัดทันทีเพราะว่าอาจจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเขาว่าเขามีสภาพร่างกายปกติไหมต้องมีการตรวจเลือดเพราะว่าการผ่าตัดทำหมันจะต้องวางยาสลบ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
ฤทธิ์ของยาสลบมีผลต่อการหายใจแล้วอัตราการเต้นของหัวใจดังนั้นต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับไม่ไม่ได้หมายความว่าไปถึงก็ต้องทำทันทีอยู่แล้วนะครับคุยกันกับคุณหมอให้เข้าใจก่อนว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรบ้าง
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
นะครับสื่อสารกันให้เข้าใจ นะครับอ่ะช่วงแรกของรายการก็หมดลงแล้วเราไปพบกันในช่วงที่สองก็คือช่วง On Air Care Pet เกร็ดความรู้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมเปิ้ลนิสิตสัตวแพทย์ชั้นปีที่สองค่ะ
แพรนิสิตสัตวแพทย์ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าเวลาที่เราได้ยินว่าสัตว์เลี้ยงเป็นโรคไตเนี่ยมันมีอาการแท้จริงเป็นยังไงบ้าง วันนี้พี่เมเปิลจะมาช่วยอธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันค่ะ โรคไตนี่ส่งผลต่อร่างกายยังไงบ้างคะพี่เมเปิล
โรคไตนะคะจะส่งผลถึงระบบขับถ่ายค่ะ แล้วก็ยังทำให้ส่งผลถึงการปรับสมดุลน้ำ แร่ธาตุ แล้วก็ฮอร์โมนอีกด้วยค่ะ รวมไปถึงนะคะ ระบบทางเดินหายใจ หัวใจ แล้วก็หลอดเลือดด้วยค่ะ
ถือว่าส่งผลไปทั่วทั้งระบบร่างกายเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะต้องระวังให้มากๆเลยค่ะ แล้วอย่างนี้เนี่ยเราจะสามารถสังเกตอาการของสัตว์เลี้ยงของเราได้ยังไงบ้างคะพี่เมเปิล
เพื่อนๆนะคะสามารถสังเกตอาการของน้องๆนะคะ ก็คือน้องๆจะง่วงซึม เบื่ออาหาร กินน้ำเยอะ แล้วก็มีแผลในช่องปากนะคะทำให้ส่งกลิ่นเหม็นได้ แล้วก็ยังเกิดอาการอาเจียนร่วมขึ้นได้อีกด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยอาการที่จะแสดงออกมาให้เรารู้เนี่ยไตเขามันจะเหมือนแบบเสียไปเท่าไหร่แล้วคะ
ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นอาการเหล่านี้แล้วนะคะ แสดงว่าสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ได้รับการเสียหายของไตไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามันมีอาการเข้าข่ายว่าอาจจะเป็นโรคไตได้เนี่ยเราต้องทำยังไงกับสัตว์เลี้ยงของเราบ้างคะ
เพื่อนๆนะคะ ควรรีบพาสัตว์เลี้ยงของเรานะคะ ไปพบสัตวแพทย์เพื่อตรวจเลือดแล้วก็ตรวจร่างกายเพื่อที่จะดำเนินการรักษาต่อไปค่ะ
โรคไตถือเป็นโรคที่ค่อนข้างอันตรายนะคะทุกคน ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมดูแลสัตว์เลี้ยง ดูแลอาหารของเขา แล้วก็ดูแลน้ำของเขาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ On Air Care Pet เกร็ดความรู้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือเกร็ดความรู้ของเราในวันนี้ค่ะ
ครับในวันนี้นะครับคุณหมอกวางและผมอาจารย์โอมต้องลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ